ถ้าเราจะจดบริษัทนะครับ เราจะต้องมีทุนก่อนจดบริษัทไหมครับ หรือว่าสามารถจดได้เลย
สมมติเป็นคนไทยหมดก่อน มีทุนจดทะเบียนไม่เกิน 5 ล้านบาทเนี่ยจริง ๆ แล้วต้องบอกว่ากรมพัฒน์ไม่ได้ขอดูเงินจริงใน statement เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีเงินจริงเนี่ยก็สามารถไปจดได้ แต่ว่าในทางบัญชีเนี่ยตอนจดครั้งแรกเนี่ยสมมติว่าเราจดทุน 1 ล้านบาท เราบอกว่าชำระแล้ว 1 ล้านบาท โดยที่ทำเป็นแบบใบรับเงินได้รับเงินสดแล้ว 1 ล้านบาทเนี่ยไอเนี่ยมันจะลงเป็นเงินสดของตัวบริษัทและแต่พอเราไม่มีเงินจริงปุ๊บเนี่ยถึงเวลาปิดงบไม่มีเงินจริงเนี่ยจากเงินสดเนี่ยมันจะแปลงเป็นอะไรได้ นอกจากเงินให้กู้ยืมเพราะฉะนั้นเนี่ยตามหลักแล้วจริงๆมันก็คือต้องใช้เงินจริงแหละแต่เขาแค่ไม่ได้ดูเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาคปฏิบัติก็คือไม่ต้องมีเงินจริงก็จดบริษัทได้ แต่ในภาคทฤษฎีหรือว่าตัวงบการเงินเนี่ยจริง ๆ ก็คือคุณก็ต้องมีเงินจริง ถ้าคุณไม่มีเงินจริง มันจะกลายเป็นเงินให้กู้ยืมกรรมการ
มันจะไปหักลบกันตอนไหน
เงินให้ยืมกรรมการ คือมันเหมือนกับว่าเราจดทุน 1 ล้านบาท แล้วกรรมการยืมเงินจากบริษัทไปใช้ 1 ล้านบาท หักลบกันตอนไหนก็คือตอนที่กรรมการเอามาคืน 1 ล้านบาท ก็คือทยอยคืนปีละแสน ปีละ 500,000ก็ได้ปี 500,000ก็ทยอยคืน 2 ปีก็เอาเข้าครบ 1 ล้านบาทแล้ว ใช่ สุดท้ายก็คือต้องเอาเงินเข้าอยู่ดี